สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกลับมาที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองลาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมาถึงเช้าประมาณ 8:30 น.ตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายโมงบ้างแล้วครับ เวลาที่เราจะ เวลาเดียวกันกับไทยเนี่ยครับ เป็นเวลาของอินโดจีน เวลาของประเทศไทยเท่าไหร่ก็ ที่ลาวก็เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ย้อนกลับมาเพื่อจะรับญาตินะครับ มาสมทบ มาอีกคณะหนึ่ง6 คนกับพระ1รูปนะครับ ผมไปถึงลาวแล้วก็ไปพักผ่อนหน่อยนึงแล้วก็กลับมาอีกตอนนี้ประมาณเที่ยงเศษๆแล้วเกือบบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวคงมาถึงครับกำลังเดินทางมาครับ บริเวณด่าน ตรวจคนเข้าเมืองลาวนะครับ เช้านึกผมถ่ายทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> มาใหม่มารอรับญาติก็ถ่ายไปครั้งหนึ่ง รอเวลาญาติมาถึงตอนนี้ก็ เที่ยงเศษๆแล้วก็บ่ายโมงนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้คนจะคึกคักมากนะครับ เดินทางกันมากเลย ตอนนี้เขาผ่อนผันเรื่องโควิดแล้ว ด้วย ไม่ต้องตรวจโควิดมีแค่ใบผ่าน ทางหรือไม่ก็เป็นพาสปอร์ตสำหรับคนไทยไม่ต้องมีวีซ่านะครับ แบบของผม เป็นพาสปอร์ตนี่อยู่ได้ถึง เจ้าหน้าที่สถานทูตบอกว่าอยู่ได้ถึง 45 วัน แต่ที่ด่านบอกว่า <laughs> เห็นได้ 30 วันนะครับ สวัสดีครับ <laughs>
เอาประตูอยู่ใส่ประตูอยู่ใส่ใช่ไหม ประตูน่ะ ทำเอกสาร
นั่นพระที่มานาม
ไป กัน
<laughs>
มาหมดหรือยังแล้วยัง พี่ต้มดู
เรือต่อยครับลูก เรือต่อยกับลูก เดินทางราบรื่นมาจากชั่วโมง <laughs> เดินทางราบรื่นดีเนาะ
ราบรื่นราบรื่นราบรื่น
จากชั่วโมงหน้าแดงมาเลยโดนแดด
หน้าแดงก็แดด
แดงก็ แดงก็ มากันครบแล้วมั้งนี้ ก็ลูก สบายดี
ไม่มากลับบ้าน <laughs> หยอกกันอีกแล้ว
<laughs> เป็นจำกันนะ <laughs> เป็นจำกัน
มันเข้าบะลุงเบิร์ดมันสองคันเอาไปอีก คนนึงโดยป้า ไปเลย
ยังไงสนุกไหมนั่งรถ
ไม่ผ่านไปหา
ไอ้กุ้มขึ้นขั้นผมมา ไปขึ้นขั้นขึ้นกับไอ้ตูนนะ
ท่านพระครู่กับเว้าน้ำเพิ่นคำเดียวได้เทศว่าไปเที่ยวลาวไหมล่ะสาวแท้งห่างของท่ามาเพนรถเสีย
<laughs>
รถเสียแล้วเราก็ลงทุนเหมารถผู้เดียวเราเด้อบ่ได้ให้จ่ายนำเด้อ เราอยากมานะ
มาโฮมนี่มาโฮมกันนี่มา
เราอยากมาเที่ยวนำ ก็เลยว่าไปก็ไป ได้เว้าน้ำเพิ่นแล้วมันสิบา
เอ็มเอ้ยกำลังรับแขกฮัลโหลเอ็ม กำลังรับแขกออกจากกันนั้น ฝ่าย น้องลาวเฮาดีเด้อหากก็สิเริ่มเดินทางเด้อ
นี่อย่างก็คือว่าได้ยินเสียงค่อยแท้
ฮัลโหลฮัลโหล
เออเสียงค่อยพ่อเจ้าให้จังไหนจะเปิดสปีกเกอร์วะ
เออแม่นแล้ว อันนั้นบอกได้ยินบ่นี่น่ะ
นี่อย่างว่ารอดเดี๋ยวนี้มาวัดเดี๋ยวนี้น่ะ
ออกจากงงนะไอ้กุ้ม
เตรียม
ไม่เพื่อนฮอดเอื้อยบ่แม่น4 โมงกว่า
อ๋ออ๋อไม่มาที่
มา
เลย
มาละเอามาละเอาที่อุดรแล้วก็มาพี่เนี่ย
คุยกันบ่ได้
5 โมง
มันทางผ่านนะเนาะครับ
ทางผ่าน